นี่ได้เลยปลูกมะเขือเทศแล้วค่ะทุกคนคะ ปลูกไปก่อน2ต้น <laughs> เพราะว่ามีอยู่ซ้ำนี่นะคะ นี่แล้วค่ะ แปลงนี่แหละที่เราสิปลูก แต่ว่า มีอยู่แค่2ต้น <laughs> มะเขือเทศดำนะคะนี่น่าจะเป็นสีดำแล้วล่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เอาละ ดินเป็นชุ่มแล้วเพราะว่าเรารดน้ำไว้หลายมื้อเลยเด้อค่ะทุกคนค่ะเอา เดี๋ยวเราก็สิเอาอันเสามาตั้งสองข้างแล้วก็จั่งสิขึงเชือกขึ้นเด้อค่ะ หากเพิ่นออกเต็มที่แล้วล่ะค่ะนี่เห็นติ พร้อมลงแล้วออกทะลุอันขวดเลยอะ ที่จริงก็เพาะหลายเม็ดอยู่เด้อค่ะ แต่ว่า เพิ่นให้เราแค่นี้ <laughs> เราก็เลยต้องเอาส่ำนี้ <laughs> มันหยังเด้อ บ่ได้มักน้อยเด้อแต่เพิ่นให้เราส่ำนี้เอง <laughs> ออกได้บ่ล่ะบัดเทื่อนี้ ก็สิใช้เวลาในจักหน่อยเด้อค่ะในการบีบ <laughs> ในการบีบตูด แล้วขอจักหน่อยนั่นเห็นบ่กดค่ะลากออกเต็มคันเฮาเฮ็ดจั่งซี้นี่เพิ่นบ่เหี่ยวดอกค่ะ แต่ว่าคันเอามาแต่ว่า ดึงออกมาแล้วหากขาดจั่งซี้โอกาสจะเหี่ยวสูง คราวเดียวก็น่าจะ เจริญเติบโตแล้วล่ะ อันอยู่พุ่นก็สิมีเป็นบักเขือเทศ หน่วยน้อยๆก็มีบักสีเหลืองนะคะสีเหลืองกับสีแดง พอเอาไว้อยู่ตอนนี้ก็สิเอามาลงต่อคันแปลงนี้บ่พอก็สิขุดแปลงต่อ ขุดแปลงอีกค่ะทุกคนค่ะ เพิ่มเติม ยังมีพื้นที่อยู่ ต้องฟ้าวปลูกหน้าหนาว แต่ว่าปีนี้ก็จักจั่งใดเด้อค่ะเพราะว่าหน้าหนาวก็ มันแดดแบบโอ้ยทรมานแรง อากาศเมืองไทย บ่รู้ว่าต้นไม้เราสิเป็นจั่งใด ก็ต้องลองไปค่ะ เพื่อได้กินเนาะค่ะเนาะ บ่ได้กินก็จั่งว่ากันใหม่ บ่ได้กินก็ปลูกใหม่เท่านั้นล่ะ ปลูกยากหลายอากาศโอ้ เราบ่ได้มีโรงเพาะชำหรือว่าโรงเป็นโรงเรือนเนาะค่ะเนาะ คุมพรางแสงอิหยังซี้ อันนั้นน่าจะดีอยู่ นี่เดี๋ยวเอาน้ำมาหดเด้อค่ะ เอาหญ้าเอาหยังคลุมเพิ่นไว้แหน่ เพราะว่านี่คือเว้นแดดแรงค่ะทุกคนค่ะย้านเพิ่นบ่ไหว คลุมให้เพิ่นแหน่ดอก คลุมผ้าให้เพิ่น คลุมดินนำ ดินสิได้ชุ่มชื้น ต้นไม้เราก็สิได้แบบ บ่เหี่ยวเนาะค่ะเนาะ เด็ดใบออกเนี่ยก็ดีเด้เนาะ ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ไปละ เดี๋ยวจะไปเอาใบ เฮ้ย <laughs> สิไปเอาอันน้ำมาหดด้วยค่ะ เทื่อนี้ เดี๋ยวก็รอลุ้นไปนำกันว่าสิได้กินหน่วยบ่ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึง ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์แนะนำ ไร่แสนฮักเขมราฐบ้านเฮาของทุกคน บ๊ายบาย